Audio Jungle.
ขอต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอสามพราน สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดนครปฐม ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีเขตรับผิดชอบ สาม หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน เป็นพื้นที่ชุมชนเมือง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง เนื่องจากอยู่ในเขตโรงงานอุตสาหกรรม มีบุคลากรสาธารณสุขจำนวน เจ็ด คน ประกอบด้วยนักวิชาการสาธารณสุขจำนวน สอง คน พยาบาลวิชาชีพจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน และพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สาม คน ภายใต้การนำทีมของนางสิริกรสุขเกษม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านใหม่ และพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน แปดสิบหก คน ตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา สถานบริการแห่งนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากสถานีอนามัยหลังเล็กๆ กลายเป็นสถานีอนามัยหลังใหญ่ และถูกยกระดับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีสิ่งดีเกิดขึ้นที่นี่มากมาย ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านใหม่ ได้นำเกณฑ์คุณภาพ รพสตติดดาวมาใช้ โดยมีผลการพัฒนางานดังนี้ หมวดที่หนึ่ง บริหารดี ด้านภาวะผู้นำ การนำองค์กร มีการทำงานร่วมกันของคณะกรรมการสุขภาพอำเภอ คณะกรรมการสุขภาพตำบล มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม เป้าหมาย แผนยุทธศาสตร์ มีแผนงานที่สอดคล้องกับสภาวะสุขภาพของผู้รับบริการ และบริบทของพื้นที่ มีการสื่อสารให้บุคลากรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ มีการควบคุมกำกับตรวจสอบ งานการเงินและการป้องกันการทุจริต และการประพฤติมิชอบ จัดระบบให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับรู้ มีส่วนร่วมตรวจสอบได้ มีระบบจัดการข้อร้องเรียน มีการทบทวนและจัดทำแผน เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างต่อเนื่อง ปีละสองครั้ง มีค่านิยมและวัฒนธรรมขององค์กร บุคลากรที่พิทักษ์สิทธิผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ด้านแผนกลยุทธ์ ด้านสุขภาพ มีการสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของชุมชน มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ ด้านสุขภาพ และมีการถ่ายทอดสู่บุคลากร เพื่อให้เกิดการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้านระบบงานกระบวนการที่สำคัญ มีการกำกับติดตามตรวจสอบ การเงิน การคลัง ป้องกันทุจริตอย่างสม่ำเสมอ ปีละสองครั้ง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายนอกอาคาร เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในอาคาร ตามมาตรฐาน ห้าส แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนเหมาะสม ห้องทำงาน โต๊ะทำงาน สะอาดปราศจากคราบสกปรก ด้านการบริการ มีระบบคิว มีตารางการให้บริการ มีทีวี ดีวิทัศน์ สำหรับเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ มีการบริการน้ำดื่ม และเครื่องดื่มสมุนไพร ด้านการจัดระบบบริการสนับสนุน มีการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อที่ได้มาตรฐาน มีพยาบาลวิชาชีพเป็นผู้รับผิดชอบหลักที่ผ่านการอบรมพัฒนาความรู้ และกำกับดูแลจากโรงพยาบาลสามพราน ห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ได้รับการตรวจสอบคุณภาพจากทีมอำเภอปีละหนึ่งครั้ง มีการพัฒนางานเภสัชกรรมคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน หมวดที่สอง ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม ปัญหาสุขภาพของพื้นที่ได้มาจากเวทีประชาคม ชาวบ้านและจากประชาชนที่มารับบริการ เพื่อพัฒนาสุขภาพระดับตำบล โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้ได้แผนงานโครงการที่ตรงกับความต้องการของพื้นที่ให้มากที่สุด การประสานงานภายในหน่วยงาน มี Morning Talk สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง มีการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ ผ่านไลน์ ผ่านเฟซบุ๊ก การประสานกับภายนอกภาคีเครือข่ายมีหลายช่องทาง เช่น ผ่านโทรศัพท์ ผ่านไลน์ ผ่านเฟซบุ๊ก และมีการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการปีละสองครั้ง หมวดที่สาม บุคลากรดี มีการจัดอัตรากำลังตามเกณฑ์ของสปสช มีการแบ่งหน้าที่ตามวิชาชีพ บุคลากรได้รับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาความรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างความผาสุกให้กับบุคลากร โดยมีการจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้น่าปฏิบัติงาน มีระบบประเมินผลการปฏิบัติงานที่เหมาะสม ผลจากการประเมินความสุขผ่านโปรแกรม Happinometer ความสุขโดยรวมของบุคลากรอยู่ในระดับดี การฝึกอบรม อสม อสค ให้มีความรู้ในการส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเอง และครอบครัวตามหลัก สามอ สองส หมวดที่ สี่ บริการดี การบริการในสถานบริการ โอ พี ดี อี อาร์ ที่ได้มาตรฐาน คลินิก เอ เอ็น ซี และเวลชายคลินิก การประเมินคุณภาพจากโรงพยาบาลแม่ข่าย คลินิกแพทย์แผนไทย มีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยให้บริการแพทย์แผนไทยผ่านเกณฑ์มาตรฐานดีเยี่ยม การบริการในชุมชน มีอสม แปดสิบหก คน อสค สามสิบ คน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วย palliative care ผู้ป่วยเรื้อรัง ร่วมกับทีมหมอครอบครัวระดับชุมชน ตำบล และอำเภอตามความเหมาะสม มีทีม เอส อาร์ อาร์ ที ตำบล หมู่บ้านที่เข้มแข็ง หมวดที่ ห้า ประชาชนสุขภาพดี ประชาชนมีศักยภาพในการดูแลสุขภาพตนเองตามบริบทของพื้นที่ โดยผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดมากกว่าร้อยละแปดสิบ ส่งเสริมให้มีการจัดการความรู้ หานวัตกรรม มาใช้ในการพัฒนาสาธารณสุขในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดีอย่างยั่งยืน การดำเนินงานตามประเด็น โอท็อป โอดอป ปัญหาสุขภาพของพื้นที่ได้มาจากเวทีประชาคมชาวบ้าน ผ่านกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพตำบล โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ปัญหาสุขภาพที่สำคัญของพื้นที่มี ห้า อันดับดังนี้คือ หนึ่ง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สอง การดูแลผู้สูงอายุระยะยาว สาม การประเมินพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี สี่ โรคมะเร็งปากมดลูกและเต้านม ห้า โรคไข้เลือดออก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเด็น โอท็อป ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านใหม่ ประเด็นแรกคือ ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง เป้าหมาย ห้าพันหกร้อยสามสิบหก คน คัดกรองได้จำนวน สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าเจ็ด โรคเบาหวานเป้าหมาย ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน คัดกรองจำนวน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าสอง ผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ได้รับการคัดกรองตาจำนวน แปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ได้รับการคัดกรองไตจำนวน เก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่สี่ ได้รับการคัดกรองเท้า แปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ได้รับการคัดกรองตาจำนวน แปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสาม ได้รับการคัดกรองไตจำนวน แปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเก้าหนึ่ง มีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก สอง การดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก คน ได้รับการคัดกรอง เอ ดี แอล เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดหก กลุ่มติดสังคม จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม คน กลุ่มติดบ้านจำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน กลุ่มติดเตียงจำนวน หก คน มีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง สาม การประเมินพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี ได้มีการจัดอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี ในกลุ่มผู้ปกครองเด็กจำนวน หกสิบ คน กลุ่มผู้ดูแลเด็กจำนวน สามสิบ คน กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน แปดสิบหก คน ได้มีการประเมินพัฒนาการเด็กในช่วงอายุ เก้า เดือน สิบแปด เดือน สามสิบ เดือน และ สี่สิบสอง เดือน จำนวน สี่สิบเก้า คน มีภาวะการพัฒนาการปกติจำนวน สี่สิบแปด คน และพัฒนาการล่าช้าจำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหก แนวทางการพัฒนาต่อ ผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตสูงและระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ แนวทางแก้ไขสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลตนเอง การคัดกรองผู้สูงอายุยังไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย แนวทางแก้ไขได้มีการจัดการอบรม Care Manager เพื่อให้มีทักษะในการคัดกรองผู้สูงอายุตามละแวกที่ได้รับมอบหมาย ผู้ปกครองเด็กขาดความรู้เรื่องการประเมินพัฒนาการเด็ก แนวทางแก้ไข ผลิตสื่อการพัฒนาการเด็กแบบง่าย และมีการอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองและผู้ดูแลเด็กพร้อมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุข และข้อสำคัญเราได้มีการคืนข้อมูลสู่สังคม เพื่อชุมชนจะได้ทราบสถานะสุขภาวะของชุมชน และสร้างเครือข่ายการดูแลสุขภาพ กระบวนการพัฒนาคุณภาพต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างชัดเจนต่อผู้ให้และผู้รับบริการ ทีมงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านใหม่ และภาคีเครือข่ายตั้งใจพัฒนาต่อไป เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข มีระบบสุขภาพที่ยั่งยืน